สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ช่างตู่พามาดูขั้นตอน ที่สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ เป็นของขั้นตอนของงานทาสีภายนอกภายในนะครับ สิ่งสำคัญแล้วนะครับ ในการทำงานในขั้นตอนนี้ก็เรื่องของการทำความสะอาดพื้นผิวนะครับ ให้เหมาะในการทำงานนะครับ หลักการง่ายๆนะครับรองพื้นนะครับ เป็นรองพื้นในส่วนของงานภายนอกนะครับ ก็จะรองพื้นอยู่ประมาณ สองถึงสาม รอบนะครับ สีจริงก็ ขั้นต่ำนะครับ ก็ประมาณ สามถึงสี่ รอบได้นะครับ แต่ขึ้นอยู่กับ ความสวยงามนะครับ ความสม่ำเสมอของสีนะครับ ในการทำงานก็ต้องมาเก็บขอบงานก่อนนะครับ จะเริ่มทำงานเก็บขอบงาน ส่วนถ้าเก็บขอบเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะมีชุด ลูกกลิ้งนะครับ ที่ทาปริมาณ จะได้เยอะกว่านะครับ ในการใช้แปรงนะครับ แต่ในส่วนในซอกหลืบๆก็ต้องใช้แปรงนะครับ เพื่อไม่ให้ไปเลอะในส่วนของงานอื่นๆนะครับ ก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับ เอาเป็นว่าเป็นขั้นตอนที่ทำให้อาคารหลังนี้สวยไม่สวยก็ตรงนี้แหละครับ ดำเนินงานมาก็เป็นเดือนที่เจ็ดนะครับ เพื่อนๆครับ ของศูนย์ไอติมแห่งนี้นะครับ กำหนดเปิด นะครับกำหนดเปิดเป็นเรียกว่ากำหนดขึ้นบ้านใหม่นะครับ ก็ประมาณ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ ที่จะถึงนี้นะครับ ปีหกสี่ ก็คิดว่า ก็น่าจะทันอยู่นะครับ ก็กำลังเร่งกันพอสมควรนะครับ ทั้งงานอลูมิเนียมนะครับ ห้องน้ำนะครับ ในส่วนด้านหน้าก็เป็นบริเวณที่ทำงานรั้วสแตนเลสก็มีการเริ่มแล้วนะครับ ส่วนที่ผมยืนอยู่นี่นะที่เพื่อนๆเห็นก็เป็นพื้น floor hard นะครับ ก็น่าจะเทในวันสองวันนี้นะครับ อย่างที่เพื่อนๆเคยเห็นเทมาแล้วในส่วนที่เป็นงาน ตรง จุดโดดสินค้านะครับ ของห้องเย็นนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อนๆครับ ให้กับ การทำงานของช่างตู่และทีมงานนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานการแชร์ประสบการณ์ในการทำงานนะครับ ให้กับน้องๆผู้ เพิ่งจบนะครับ หรือเพื่อนๆช่างนะครับเป็นการแชร์ประสบการณ์กันนะครับ คลิปนี้มีแค่นี้ขอบคุณครับและสวัสดีครับ